สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิวสกินปืนและมีดตัวใหม่จาก Diamond Store นะครับ ซึ่งมาในรอบนี้ครับจะมีชื่อว่า Demon Hero นะครับ ก็จะประกอบด้วยปืน 8.5 ดาว แล้วก็มีด 8 ดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติของปืนหลักก่อนเลยดีกว่านะครับ ตายแล้วปืนไม่ตกครับ ทะลุคนไม่ทะลุกำแพง ไอคอนค่าพิเศษ สกิลทั่วไปนะครับ ก็จะโจมตีโดนแล้วเสียหายล่าช้า โจมตีโดนอีกทีจัดการทันที แล้วก็เอฟเฟกต์สกินพิเศษนะครับของตัวนี้ก็คืออาวุธทำลายเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราเสียหายเจาะเกราะเพิ่มขึ้น ทำลายส่วนหัวเพิ่มขึ้น PVE แม็กกระสุนหน้าเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ PVE แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด ก็คือกระสุนไม่จำกัดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีก2สกิลครับ ก็คือความเสียหายลดระยะเวลาหน่วงลง สกิลทำลายเพิ่มพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นในส่วนของ PVP ทั้งนั้นเลยนะครับ เพิ่มจำนวนชั้นสูงสุด เพิ่มจำนวนชั้นเริ่มต้น ลดเวลาชาร์จพลัง ทุกโหมดลดความเสียหายเพิ่มขึ้น แล้วก็โหมดทำลายเพิ่มขึ้น คุณสมบัติอะไรวะ ส่วนมีดนะครับ คลิกซ้ายโจมตีต่อเนื่อง 3 ทีนะครับ ส่วนคลิกขวาชาร์จพลังเต็มแล้วปล่อยจะสร้างความเสียหายทันทีเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกินพิเศษนะครับ ทำลายเจาะเกราะเพิ่มขึ้น สกิลทำลายเพิ่มขึ้น โหมดทำลายเพิ่มขึ้น น่าจะแตกต่างจากสกินตัวเดิมหรือปืนตัวเดิมก็คือที่ว่าสกินตัวนี้มันจะทำลายเพิ่มขึ้น แล้วก็เจาะเกราะได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นปืนหลักก็คือยิงหัวจะเพิ่มทำลายนะครับ แล้วเมื่อใส่ครบ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมนะครับ ก็คือแต่ละครั้งจะได้รับเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหาย 1 ครั้ง แล้วก็ชาร์จพลังสูงสุด 2 ครั้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าจะเห็นภาพหรือเปล่า คราวนี้ครับก็มาอยู่ในห้องทดสอบปืนที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ ปืนมาในรูปแบบสีม่วงฟ้านะครับ เปลวไฟสีฟ้า ลองยิงดูนะครับ ปืนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากปืนเดิมหรอกนะครับ ปืนเก็บเสียงเหมือนกันยิงเหมือนกันนะครับ แค่อาจจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมมา แล้วก็อาจจะยิงแรงขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็มีดครับผม เป็นมีดชาร์จนะครับ ฟัน 3 จังหวะ ซ้ายขวาแล้วก็แทงหน้านะครับ แล้วก็ชาร์จเต็มหลอดก็น่าจะฟันจังหวะเดียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ จังหวะเดียวนะครับ แล้วก็คือชาร์จช้าด้วยนะครับ มันไม่ได้ชาร์จเร็วเลยนะครับ โอเค แต่ว่าน่าจะชาร์จไกลอยู่แหละ ฟันไกล โอเค ทีนี้ผมก็จะเอาปืนนะครับมายิงกับตัวคนดูนะครับ ตรงนี้ผมใส่เลือดไว้ที่ 108ก่ออีก 180 นะครับ ปืนนี้คลิกขวาซูมยิงได้ โอเค ก็จะทดสอบยิงที่หัวนะครับ เลือดเหลือ 40 นะครับ จากเลือด 108 นะครับ แล้วก็ถือว่าลดไปเยอะนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ เลือด 108 ยิงหัว เลือดเหลือ40นะครับ เฮ้ยสงสัยจะยิงหัวทำลายเพิ่มจริงๆต่อมาก็จะเป็นลำตัวบ้างนะครับปืนนี้บอกว่าเจาะเกราะนะครับก็คือถ้าเรายิงแล้วมันจะไม่เข้าเกราะนะครับมันจะเข้าเลือดเต็มๆเลยนะครับตอนนี้เลือดมีอยู่108นะครับยิงเข้าไปครับ เลือดเหลือ68ครับทีนี้มันก็จะติด buff ทำลายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลดอีกทีนึงเหลือ55โอเคนะครับคือจะต่อให้ใส่เกราะมาเยอะแค่ไหนนะครับยิงเข้าไปมันก็ไม่โดนเกราะนะครับมันโดนเลือดจริงๆของแท้ของเราเลยนะครับโอเคต่อมาก็ขาบ้างนะครับ เลือดเหลือ76ครับแล้วก็ติด buff ทำลายครับ ปึ๊บเหลือ63นะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแต่ว่าที่สุดมากกว่านี้ก็คือยิงหัวนะครับยิงหัว 2-3 นัดก็ตายแล้วนะครับใครที่เคาะหัวเก่งๆก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับห้อง deathmatch ถ้าห้อง bomb match น่าจะเล่นไม่ได้ครับพวกปืน 8.5 ดาว ต่อมาก็จะเป็นมีดนะครับมีดคลิกขวาน่าจะตายหาทุกส่วนครับผม คลิกซ้ายส่วนหัวก็น่าจะตายไปเลยนะครับจังหวะแรก คลิกซ้ายที่ลำตัวล่ะ เลือดเหลือ20นะครับจังหวะแรกถ้าจังหวะที่2ที่3น่าจะถึงตายไปเลยนะครับโอเคทีนี้ก็มาลองขาบ้างนะครับฟึบเลือดเหลือ20เหมือนกันเลยนะครับ แรง โอเคทีนี้ผมจะลองจังหวะที่3ว่ามันตายไหมฟึบ ตายเหมือนกันนะครับโอเคพวกจังหวะที่2ที่3คือมันตายแล้วนะครับถ้าโดนแต่จังหวะแรกอาจจะไม่ตาย นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นแต่ว่าสร้างความเสียหายทีก็ลดไปเยอะนะจากเลือด108เหลือ20ทั้งส่วนตัวแล้วก็ ส่วนขาเลยนะครับส่วนหัวไม่ต้องพูดถึงมันตายอยู่แล้วนะครับอีกคุณสมบัตินะครับก็คือยิงทะลุตัวคนไม่ทะลุกำแพงนะครับก็คือเหมือน Barrett นั่นแหละแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ทะลุกำแพงนะครับมันทะลุแค่ตัวคนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเคาะหัวให้ดูนะสัก2เม็ดก็พอ เนี่ยทะลุนะครับตายหาหมดนะครับ ยิงไป double kill ไปเลยนะครับ ถ้าลำตัวก็โดนเหมือนกัน ยิง3ทีแตกนะครับถ้าแบบว่าเจอใครวิ่งซ้อนมาคือถึงตายเลย โคตรดีครับไอ้พวกปืนที่มันยิงทะลุตัวคน ส่วนมากก็ทะลุตัวคนหมดนั่นแหละนะครับแต่เพียงแค่ว่าไอ้ปืนพวกนี้แม่งเอาไปใช้ห้องปกติไม่ได้ห้องมันโนนะครับพวก bomb match ต้องเอาไปยิงเล่น deathmatch ไม่ก็ทีม death ที่คนทั่วไปเขาสร้างกันนะครับ หรือไม่ก็สร้างห้อง bomb เล่นเองแม่งเลยนะครับแบบปลดปล่อยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลย คลิกขวาซูมยิง ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมแต่คุณสมบัติอะแน่นอนแตกต่างเดี๋ยวมาลองคุณสมบัติในโหมด PVE กันบ้างนะครับเดี๋ยวเตรียมระเบิดอะไรให้พร้อมก่อนโอเค เดี๋ยวลองดูเลยนะครับเดี๋ยวได้รู้เรื่องครับ ถ้าเกิดชาร์จในโหมด PVE นะครับมันชาร์จเร็วนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดาบตัวนี้เลยนะครับที่เราแบบว่า คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับโอเค ลองทดสอบก่อน มีดน่าจะแรง มีดแรงอยู่นะ แรงเฉพาะด่านเฟียนะครับด่านอื่นก็ ถูๆไถๆนะครับถ้าเอาไปเคลียร์มอน อะไรอะไรก็ต้องเป็นพวก Fear ครับถ้าเป็นพวกปืน skin ปืนประเภทนี้นะครับ พวกปืนที่แบบว่ามันไม่ได้ยิงแรงนะครับเหมือนปืนฉิน Overlord อะไรเงี้ยถ้าฉิน Overlord เอาไปลองพวกหุ่นยนต์เงี้ยได้อยู่ แต่นี้ไม่น่าจะได้นะครับปืนมันไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นด่านพวกนั้น แต่แค่นี้ก็แรงแล้วนะ เข้าทีก็ 1,500 ครับ 1,530 รัศมีกว้างด้วย เข้ามาในวงก็ตายห่ากันหมด นี่แหละครับแม่งอภิมหาโคตรแรงโอเค อันนี้เราใช้เคลียร์มอนแบบว่าสบายๆเลย แต่มันอยู่ได้ไม่นานครับอยู่แป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว เน้นเคลียร์มอนมากกว่านะครับมีดประเภทนี้ ส่วนคลิกซ้ายก็ไม่มีอะไร ฟัน3จังหวะเหมือนเดิม มาทีนี้ผมก็จะเอาปืนเนี่ยยิงนะครับ ยิงติดระเบิดนะครับติดคิแล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับเข้าที300กว่า นะครับที่ผมเห็นเมื่อกี้น่าจะ300โอเคเดี๋ยวตรงไหนอีก เดี๋ยวจะเคลียร์มอนตรงไหนดีวะ รูนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็ผมเอาปืนยิงบอสครับ เข้าทีก็เท่าไหร่อ่ะ300นะครับแล้วก็มี damage เพิ่มเติมมา นัดติดระเบิดหรือเปล่าไม่รู้ ตายหาละบอสใช้แค่ปืนผมก็พอเนี่ย โอเคยิงไป รอบนี้แหละรอบบอสมังกร2หัว ที่จริงระเบิดไม่จำเป็นต้อง bug ก็ได้นะ เพราะว่าลงกัน 2-3 คนนะครับยังไงก็ไหวอยู่แล้ว ทำไมผมไม่ bug กระสุนปืนไม่จำกัดวะ ช่างมันแล้วกันยิงไปเลย เดี๋ยวดูตรงช่องด้านขวามือครับตรงส่งพลังทำลายนะครับว่าผมยิงไปแล้วเท่าไหร่ โอเค ปืนไม่มีแรงดีดนี่แหละดี ยิงเข้าทีแม่ง400เลยวะแล้วดูหลอดพลังโจมตีด้านล่างครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย เพื่อนเพื่อนใช้ปืนอะไรวะ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนใช้ปืนอะไร มองไม่เห็น การูด้านี่หว่า แรงพอๆกับการูด้าเลยเหรอวะ ยิงเข้าใจกลางครับ เลือดไหลเป็นน้ำบอกเลย แต้มผม160,000แล้วครับตรงด้านขวามือ <laughs> ปืนแรงจัด มาที่เหลือผมขอละกัน ขอได้ไหม ยิงไปเลย ไอมอนพวกนี้จำเป็นต้องเคลียร์ไหมไม่ต้องหรอกเอาปืนยิงเข้าที่บอสเลยนะครับ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเอามาเล่นในด่าน Fear โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ